สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีเว็บไซต์นะครับ หรือว่าอยากจะมีอีกเว็บหนึ่งนะครับ ก็สามารถให้ผมดำเนินการให้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวอย่างนะครับของลูกค้านะครับ ที่ให้ผมทำตั้งแต่เริ่มต้นสร้างเว็บไซต์นะครับ จดชื่อโดเมนนะครับ เช่า hosting นะครับ แล้วก็วางระบบทั้งหมดนะครับ โดยที่ผมจะติดตั้งระบบ Sales Funnel นะครับ ให้ลูกค้าสามารถวาง funnel ของสินค้าได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ สามารถที่จะ new funnel นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่เรายังมีความสามารถในการสร้างคอร์สหรือสร้างสินค้าขึ้นมานะครับ เราก็สามารถ new funnel ขึ้นเข้ามานะครับ ในตัวเว็บไซต์ของลูกค้านะครับ ตรงนี้มีอยู่สอง funnel นะครับ funnel หนึ่ง funnel นะครับ ผมทำให้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมอยู่ในแพ็กเกจเริ่มต้นนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น funnel หลังต่อจากนี้นะครับ ผมมีค่าบริการนะครับ ซึ่งลูกค้าคนคนนี้นะครับ ให้ผมเพิ่ม funnel ให้นะครับ ก็จะเข้ามาดูนะครับ ตัวถ้าเป็นในระบบที่ผมตั้งให้นะครับ ก็จะมีติดตั้ง plugin ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ wordpress นะครับ WooCommerce นะครับ แล้วก็ plugin ตัวต่างๆนะครับ ที่ใช้ในระบบนะครับ Edit Funnel นะครับ อีเมลอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ธีมนะครับ ใช้ Flash ทำธีมนะครับ Elementor นะครับ ใช้แต่งเว็บให้สวยนะครับ แบบนี้ครบเลยนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาดูในตัวของ Funnel นะครับ ก็จะมีหน้า Sale Page นะครับ แล้วก็หน้า Checkout แล้วก็หน้า Thank you Page นะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาดูตัวหน้า Sale Page นะครับ ลูกค้าก็ส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับ ผมก็วาง Layout นะครับ ให้กับหน้า Sale Page นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอผมวางเสร็จนะครับ ผมก็จะส่งให้ทางลูกค้าดูนะครับว่าโอเคหรือไม่นะครับ ถ้ามีส่วนไหนที่จะให้ผมปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ช่วยปรับปรุงให้ได้นะครับ ห้า ครั้งนะครับ ฟรีเลยนะครับ ของลูกค้าท่านนี้นะครับ ผมแก้ไขแค่ สอง ครั้งนะครับ ลูกค้าก็โอเคนะครับสำหรับหน้า sale page funnel นี้นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ใน step ถัดมานะครับ หลังจากที่ลูกค้ากดปุ่มสั่งซื้อหรือสมัครเรียนนะครับ ก็จะวิ่งมาสู่หน้า Checkout นะครับ ในหน้า Checkout นะครับ ก็จะมีสินค้าหลักนะครับ แล้วก็มีตัวสินค้า Order Bump นะครับ เมื่อลูกค้ากดรับไปนะครับตัวนี้นะครับก็จะ Summary นะครับ ยอดรวมทั้งหมดให้ลูกค้าดูนะครับว่าในคำสั่งซื้อนี้มียอดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวสินค้า Order Bump นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะครับเพิ่มนะครับยอดคำสั่งซื้อต่อ หนึ่งคำสั่งซื้อได้ ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ เหมือนเราเข้าเซเว่นนะครับ แล้วก็พนักงานเซเว่นก็จะบอกว่ารับอันนู้นเพิ่มไหม รับนี่เพิ่มไหมนะครับ ตัว Order Bump ก็จะทำงานประมาณนั้นเลยนะครับ ในหน้า Checkout เราก็ใส่รายละเอียดของตัวสินค้า Order Bump เข้าไปนะครับ ได้สอง step นะครับ step แรกก็จะเป็น Copywriting ที่ชวนให้เขาอ่านนะครับ ถ้าเขาอยากจะอ่านต่อเขาก็คลิก View More แบบนี้เข้ามานะครับ ก็อ่านรายละเอียดไปนะครับ แล้วก็สามารถใส่ตัว Testimonial นะครับ จากลูกค้าของเราจริงๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการสั่งซื้อ ในเว็บไซต์ของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็จะเลือกใช้แค่วิธีการชำระเงินแบบบัตรเครดิตอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตัวบัตรเครดิตนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัว Stripe Payment Gateway นะครับนะครับ ในการรับชำระผ่านบัตรเครดิต และถ้ามียอดสูงกว่า สามพัน นะครับ ก็จะสามารถเลือกผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับ ในการสั่งซื้อถ้าคอร์สหรือว่าสินค้าของเรามีราคาสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้าซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ พอลูกค้ากดสั่งซื้อนะครับ ก็จะวิ่งมาสู่หน้า Thank you page นะครับนะครับ ก็สามารถออกแบบได้นะครับว่าเราจะให้ลูกค้าทำอะไรต่อ หลังจากที่ลูกค้าได้สั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ส่วน step ในการจัดส่งสินค้านะครับ ก็จะเป็นระบบอีเมลอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นระบบแบบนี้นะครับ ที่ลูกค้าใช้ระบบชำระผ่านบัตรเครดิตอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้พอเราทำระบบเสร็จทุกอย่างก็จะวิ่งอัตโนมัตินะครับ อีเมลก็จะส่งนะครับ Stripe กับ WooCommerce เขาก็จะคุยกันนะครับว่ามียอดเข้านะครับ แล้วนะครับก็จะทำการจัดส่งนะครับลิงก์สินค้านะครับ เข้าไปที่อีเมลของลูกค้าอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าก็สามารถดาวน์โหลดนะอีบุ๊กหรือว่าลิงก์เข้าคอร์สเรียนได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาจัดการกับงานตรงนี้เลยนะครับคอนเซปต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ติดตั้งระบบเสร็จแล้วนะครับอนอกจากส่วนของค่า domain name นะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ hosting ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ปีหนึ่งเราก็จ่ายแค่ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ถ้าเราเคยใช้ระบบนะครับ ที่เป็นระบบสำเร็จรูปนะครับ เราก็จะมี ค่าเช่าหรือว่าค่าบริการของเขานะครับ แล้วก็ถูกจำกัดตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเราไม่สามารถสร้าง funnel หรือว่าสร้าง sale page เพิ่มได้มากกว่าที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆในหน้าพวกนี้เราก็อาจจะแก้ไขได้ไม่ ทั้งหมดนะครับ ถูกล็อกถูกจำกัดไว้บางส่วนนะครับ แต่ถ้าใช้ระบบนี้นะครับ สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะทำตอนไหนก็ได้นะครับ คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับ